คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ผมมีระบบ Infrasonic ลงได้ลึกถึง 14.5 เฮิรตซ์ซึ่งหูมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ แต่ร่างกายของคุณจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ ไม่ใช่แค่เสียงเบส แต่มันคือมวลแรงกระแทกที่ถ่ายทอดจากฉากภาพยนตร์ ลงมาถึงตัวคุณราวกับคุณนั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
ราคาเพียง 69,900 บาทเท่านั้น ไม่ถึงแสนแต่ให้ในระดับ Infrasonic เพราะฉะนั้นเสียงต่ำที่คุณเคยได้ยินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะครั้งนี้คุณจะรู้สึกถึงมันจริงๆ
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า
ไม่ใช่ทุกแบรนด์จะทำ Infrasonic ได้ แต่ Klipsch ทำได้จริง ผมใช้ Cerametallic Woofer 16 นิ้ว กำลังขับ 1,600 วัตต์ เทคโนโลยี Aerofoil ที่ช่วยให้เสียงแม่นยำไม่ผิดเพี้ยน ทั้งความถี่ต่ำแรงกระแทกและจังหวะการตอบสนอง ลึกกว่าแรงกว่า ซับในระดับเดียวกัน และนี่คือหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่สามารถสัมผัส Infrasonic ได้จริง
คุณชื่ออะไร
Klipsch Reference Premier RP 1600 SW